สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Toshiba Leading Innovation Tomahawk มีสต็อกส่งฟรีเปลี่ยนได้
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV กับผมในไอซ์ในช่วงของการแกะกล่อง Graphicscard เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเทปสบายๆ ดูกันเพลินๆนะครับ เสียงนุ่มๆ เบาๆนะครับ วันนี้มีการ์ดมา1ตัวครับ เป็น PowerColor รุ่นพิเศษด้วยในรุ่น HD 7950 PCS Plus นะครับ เป็นการรุ่นที่ทำการ Overclock มาจากโรงงานเลย แล้วก็ Heatsink หรือว่าชุดระบายความร้อนเนี่ยมีความพิเศษยังไงมาดูกันครับ ด้านหน้าตัวการ์ดครับ มีพลาสติกสีดำครับ ปกคลุมอยู่ทั้งตัวการ์ดเลย เรียกว่ายาวปิดหมดทั้งตัวการ์ดเลยนะครับ เป็นสีดำแต่ไม่ใช่ดำธรรมดาครับ เป็นดำที่กำลังฮอตฮิตติดเทรนด์ในช่วงนี้ก็คือดำด้านนั่นเอง นะครับ จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้รถสีดำด้านเนี่ยเยอะมากนะครับ การ์ดจอก็ตอนนี้ดำด้านมาแล้ว มีสีฟ้านะครับ เป็นลายเส้นตัดด้วย ฟ้าหรือว่าน้ำเงินอ่อนๆนั่นเอง ใบพัดลมครับให้มา2ใบ เป็นพัดลมขนาด 9.2 เซนหรือว่า 92 มิลลิเมตรนั่นเองให้มา2ใบ เป่าลงที่ตัวชุดระบายความร้อน โลโก้ HD 7950 ครับ แล้วด้านบนครับ โลโก้ PCS ตรงนี้เป็นโลโก้ที่เรืองแสงด้วยนะครับ มืดๆเนี่ยสว่างแน่นอน HD 7950 ตัวนี้ครับ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งด้วยกัน 2 สล็อต heat pipe ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 เส้นครับ 1 2 3 แต่ละเส้นเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรนะครับทั้ง 3 เส้นเลย พลาสติกที่ปิดการ์ดอยู่ทางด้านหน้านะครับ พอเรามาดูทางนี่เห็นไหมครับนี่ด้านหน้า พอเรามาดูทางด้านข้างแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าพลาสติกมีการเว้าเพื่อหลบท่อ heat pipe เส้นตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าลมที่พัดออกมาจากพัดลมเนี่ยจะไม่ถูกบังหรือว่าถูกกักความร้อนไว้โดยพลาสติกนะครับ จะถ่ายเทความร้อนได้ดีนั่นเอง เหล็กดามสีดำตรงนี้ครับกันการ์ดแอ่นหรือว่ากันการ์ดงอ แต่แปลกมากครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเหล็กดามตรงเนี้ยจะยึดอยู่กับ Back I/O Panel เพื่อรับน้ำหนักด้วย แต่การ์ดตัวนี้ไม่ใช่ครับ จะงอย2อันนี้ครับ คือ interface ในการเชื่อมต่อแบบ Crossfire นั่นเองมีมาให้ 2 ชุดนะครับ สำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงของการ์ดตัวนี้ครับ เป็นแบบ 6 pin PCIe จำนวน 2 หัวด้วยกัน ขอ power สัก 600 วัตต์กำลังแจ๋วเลย ด้านหลังครับเห็นชัดเลยครับว่ามี PCB เป็นสีดำด้านนะครับเหมือนกับฝาปิดด้านหน้าเลย นะครับไม่มีเม็ดแรมครับเม็ดแรมทั้ง 12 เม็ดวางอยู่ด้านหน้าตัวการ์ดทั้งหมดนะครับเป็นแรมแบบ3 GB GDDR5 นั่นเองนะครับมาดูกันชัดๆตรงนี้ครับนิดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของด้านหลังของชุดภาคจ่ายไฟนะครับเขาบอกว่าเป็นแบบ6บวก1บวก2เฟสนะครับนั่นคือ9เฟสนั่นเองตรงนี้ครับ1 2 3 4 5 6บวก1นะครับเป็นของชุด GPU และบวกอีก2ตรงนี้ครับเป็นของแรมนั่นเองครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อออกสู่จอหรือว่า Display การ์ดตัวนี้มีมาให้4พอร์ตด้วยกันพอร์ตแรกครับสีขาวๆตรงนี้คือ DVI-I ถัดมาครับเป็น HDMI 1.4 นะครับและ2พอร์ตสุดท้ายก็คือ Mini DP หรือว่า Mini Display Port อีก2พอร์ตด้วยกันทั้งหมด4พอร์ต Infinity 4 จอได้เลยครับ ด้านบนครับช่องระบายความร้อนสำหรับตัวการ์ดก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม สำหรับ PowerColor HD 7950 ตัวนี้แจ่มครับ Overclock มันแล้วเขาว่าเสถียรกว่าปกติด้วยชุดความร้อนก็ให้มา ติดตามผลทดสอบที่รีวิวหน้าเว็บของเรา วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอขอบคุณทาง Com7 ครับที่ได้ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรานะครับ ช่วงนี้ครับ อาจจะเห็นพวกเราน้อยหน่อยไม่ใช่อะไรครับดูอย่างเพื่อนผมครับ มาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับแถมยังติดละครอีก ดูอะไรครับ
ครับ
ดูอะไรครับ
ละครครับ
ดูมั่งสิครับ
ในเงาครับ
ดูอะไรครับ
ดูเจนนี่ครับ
เจนนี่ด้วย
ครับ
ตายแล้วครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ